สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม DeltaForce Mobile เอาจริงเกมนี้ก็มาหลายวันแล้วนะครับมีคนขอมานะครับว่าพี่ๆทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้หน่อยผมก็เลยจัดให้ในคลิปนี้นะครับนี่รู้สึกว่าจะกระตุกนิดนึงนะครับ <laughs> คือมือถือผมไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะมันก็พอเล่นได้นะครับแต่ว่าจะกระตุกนิดนึง โอเคโอ้โห กราฟิก ถ้าใครที่มีมือถือแรงเนี่ยรับรองว่าภาพจะสวยกว่านี้นะครับ โอเค ชิบหายแล้ว เดี๋ยวปรับกราฟิกนิดนึงนะครับ โอเคให้มันลื่นๆหน่อย อ่ะ frame rate โอเคประมาณนี้แล้วกัน เอาชิบหายแล้ว <laughs> เฮ้ยมีคนช่วยเหลือนะครับดีมากเลยเพื่อนนี่ลุยต่อโอ้โห <laughs> กราฟิก โอ้ดูไม่ค่อยได้เลยแต่ว่ามันก็โอเคนะมันก็พอเล่นได้นะใครที่มีมือถือแบบสเปคไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนี่ยมันก็เล่นเกมนี้ได้นะครับ โอเค ผมก็เพิ่งเริ่มเล่นนะครับโอ้ตัวละครยังไม่เทพเลย ฝีมือก็ยังไม่เทพนะครับ โอเค สไลด์สไลด์ อุ้ย ผมว่าถ้าเราปรับกราฟิกสุดเนี่ยมันจะสวยกว่านี้นะครับ อ่ะแต่ผมก็ปรับประมาณนี้แล้วกันไม่งั้นนี่เดี๋ยวก็ตกเกินไปนะระเบิดควัน นะใช้ skill กันหน่อยนี่เร่งความเร็วครับปืนยังกับ The Flash Speed Force ชิบหายแล้ว โอเค เฮ้ยมีการหมอบยิงด้วย oh my god โหมด overload นะครับชิบหายแล้ว <laughs> วิ่งออกนอก map โอ้โห เกมนี้ก็จะให้ feeling คล้ายๆกับเกมCall of Duty กับเกม Battlefield เลยนะครับ ทำไมมันรู้สึก lag ๆวะเนี่ย เฮ้ย ผมว่ามันก็อาจจะ lag เพราะไอแอปอ่านหน้าจอด้วยนะครับโอเค ตอนเล่นปกติมันก็ไม่ได้ lag ขนาดนี้นะชิบหายแล้ว โอ้ยเรียบร้อยครับร่วงไป โอเค อย่างชอบเลยเกมนี้ ปืนพก โอเคใช้ปืนพกซะหน่อยนะครับ สร้างความเสียหาย โอเคปืนอย่างเท่เลย อ้าว โอเคครับเฮ้ยด้านหลังด้านหลังยิงมันเพื่อนยิงมันนี่อ้าวปืนยิงลูกระเบิดไปแล้ว ตูมเอา ยิงนี่หยอดระเบิดไปครับ ตูมเฮ้ยเราจะตุยเราจะตุยเฮ้ยโดนมันนะ เล็งครับเล็งเล็ง โอเคเล็งเอา ตูมเรียบร้อยไหม โอเคครับ เดี๋ยวเรียกรถก่อน ชิบหายแล้ว ตังค์ไม่พอนะคะแนนไม่พอ สวยแล้ว โอเค อือหือ อ่ะตรงนี้เหมือนว่าจะมีฮิวนะ โอเค มันจะเป็นของอะไรสักอย่างหนึ่ง ป้องกันเป้าหมายในเขตนี้ โอเค อ่ะ ก็ใช้ skill อีกรอบครับ ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งแบบ The Flash โอเค อุ้ยแต่ผมว่าเกมดีมากเลยเนี่ยอย่างชอบเลยเล่นเพลินๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมแนวสงครามอะไรอย่างงี้เนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดเกมนี้เลยนะ โอเคอันนี้มันเกม Call of Duty ชัดเลยนะ ยิงยิง ชิบหายแล้ว ศัตรูอยู่ไหนไม่รู้ เออมีการวิ่งออกนอก map กันด้วย <laughs> เฮ้ยจะตุยจะตุยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยแม่งกระสุนหมด โอเคครับ กลับมาที่การต่อสู้อ้าวตุย เสียชีวิตพื้นที่นอกพื้นที่ต่อสู้ ต่อสู้เพลินเกินครับ โอเค เราสามารถเปลี่ยนอาวุธได้ด้วยนะ ผมก็จะเอาเป็นปืนนี้แล้วกัน อ่ะจัดไปครับ อย่างเท่เลย โอ้ยแต่ว่ามัน <laughs> ผมว่าถ้ามันไม่ lag นี่เอาจริงมันเล่นสนุกกว่านี้นะ โอ้โห โอเคครับ Help help me help me please somebody help โอเค เพื่อนอยู่ไหนไม่รู้ จะตุยละ จะตุยละ โอเค ยอมแพ้ดีกว่านะครับ กว่าเพื่อนจะมาช่วยนี่คือแบบนานนะ เอาจริงเกมนี้ถ้าเรามากับเพื่อนเนี่ยมันจะโอเคกว่านะ เพราะว่ามัน support กันง่ายนะ อย่างบางทีถ้าเราเจอคนไม่รู้จักหรือว่าแบบถ้าไม่ได้เปิดไมค์คุยกับเขาเนี่ยมันก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะเวลาแบบชุบกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเกมนี้บางทีมันก็อาศัยทีมเวิร์กนะ โอเค ชิบหายละ เติมกระสุนแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนโดนตุ๋ยโดนตุ๋ย โอ้โหแม่งแม่งเอ้ยแม่งเยอะเกินเยอะเกิน โอ้ตรงนั้นอย่างเยอะเลย โอ้โห ผมว่าถ้าได้เครื่องบินมาถล่มนี่คงดีมากเลยนะ โอเค โอ้โห อารมณ์แบบคล้ายๆ Battlefield เลยเกมนี้ <laughs> เหมือนเป็นเกม Battlefield แบบอัปเกรดนะทรงนั้นเลย โอเค เล่นลำบากนิดนึง โอ้โห โอเคครับ นี่เอาเอาเอาโอ้โห ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกม lag บางทีมันก็เกี่ยวกับเครื่องร้อนด้วยนะครับ บางทีเราเล่นเกมเยอะจนเครื่อง lag อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราเล่นแบบอุณหภูมิปกตินะครับ มันจะไม่ค่อย lag นะ โอ้ชิบหายละ โอ้ย รู้สึกว่าเกมนี้มันจะมีโหมด Black Hawk Down ด้วยนะครับ เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเกม DeltaForce Mobile เนี่ยมันจะมีประมาณ 4 โหมดนะครับ หลักๆนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นโหมด Warfare นะครับ อ่ะ ป้องกันเขต โอเคครับ ยึดโซน ยึดพื้นที่อะไรเงี้ย เป้าหมาย A กำลังถูกโจมตี โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รอบนี้เราจะเล่นเป็นนี่นะครับ support โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย อ่ะ มาครับ พร้อมลุย เสบียงเอันนี้เราสามารถ support เพื่อนได้นะครับ โอเค เอาอะไรไหมเพื่อนเนี่ย ตรงเนี้ย ควันควัน เออ มีปืนฮิวด้วยนะ เฮ้ย รถมารถมา ชิบหายแล้ว ใครขี่รถวะนะศัตรู โอ้โห รักษาไม่ทัน ฮิวไม่ทัน โอเค คือแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมีแบบ ความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะ อ่ะ โอ้ชิบหายแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวรักษาฮิวเพื่อนก่อนฮิวเสร็จแล้วเหรอ โอเค ช่วยชีวิตครับ เออจืดนี่ ปั๊มเร็วมากเลย อ่ะปั๊มให้ตัวเอง โอเคครับ ยังชอบตัวนี้เลย รักษาตัวเอง นี่เรารักตัวเองนะครับ Love yourself โอ้ยชิบหาย โอ้ยรถมารถมา เฮ้ยมันเกือบชนนะครับ แม่งชนชนต้นไม้พังเลยเว้ย โอ้ยเออหืออะไรเนี่ย โอ้โหมีการชนทะลุนะครับ โอ้โห นี่มัน Battlefield ชัด โอ้โห แม่งเอ้ย สู้ไม่ได้เลย โอเค มามาพี่พี่ ยังไงครับเนี่ย อ่ะ โอเคครับ ขึ้นรถได้ไหม ม่านควัน โอเคครับ ปล่อยไป ม่านควัน นี่ครับ เราขึ้นรถแล้ว นี่ ปืนกล ปืนกลหนัก โอ้โห ควันอะไรเยอะแยะวะเนี่ย <laughs> ไม่น่าไปปล่อยควันเลย โอเค นู่นนี่ โอ้โห อย่างโหดครับ อย่างโหด บอกเลยว่าอย่างเกรียน โอ้โห ยิงขึ้นฟ้า ยิงอะไรวะเนี่ย โอเค ศัตรูแม่งไม่มาเลย โอเค ไม่มันนะ ผมว่าลงไปวิ่งดีกว่านะ ทรงนี้น่าจะไม่ได้คิวนะครับ ถ้าอยู่บนรถนานเกินไป โอเค มาแล้วครับพี่น้อง Here we go I'm waiting for you เอาสไลด์สไลด์เอาลืมไปว่าเราสไลด์ไม่ได้นะครับ ชิบหายแล้ว ม่านควัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นปืนฮิวนะ จิ้วจิ้วจิ้วอ้าวอ้าวฮิวฮิวฮิวโอ้ย ชิบหายแล้ว โอเคครับ รักษาตัวเอง รักตัวเองครับ ม่านควันไป ฟูบนี่ support ทีมครับ อ่ะ เฮ้ย ผมชอบไอ้ตัวนี้นะ มันฮิวตัวเองได้เรื่อยเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะ ตัวเนี้ย โอ้ยโหยแม่งเอ้ย เฮ้ย ตัวนี้ก็โกงอยู่เหมือนกันนะครับ ชิบหายแล้ว เออยอมแพ้ดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya ลาทุกคนนะครับ